ครับเดี๋ยวเวลาเดินทางออกไปก็จะมีตรงสันตะปูวังเวนะฮะได้จอดเล่นอยู่ตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวมีการสามชาติเพลงด้วยแล้วกันนะ
ไม่ใช่ว่าหวานคนเดียวนะ ตามมานะคะตามมานะคะ พี่ต้องขึ้นรถไปกับหนูเพราะว่าหนูจะไล่ยาวเลย
ไม่ได้ รักพี่ก็ไม่จะเป็นคนได้เพราะพี่นี่มีแค่เพียงร่างกายจะได้เพราะรักมาไฟบอกไม่มีเงิน โอ้ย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  โอ้
อยากได้ไอ้มาของแท้อยากได้ไอ้มาเป็นแฟนกับมาไทยแน่กับผู้ชาย
นวดเด็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงยงแดงแล้วก็ใส่เสื้อเราให้พี่อายมารำกับพี่ใจ
มาดีจะดีนะไงมาจะนักสามหนึ่งคนเดือนไม่ได้เมื่อไรจะรักผู้ใครนะจะคนไกลสระบุรี ชัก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  ไอ้ช่วงนี้จังหวัดลำปาง
เมายังไม่ผ่าน
สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานแล้วมีบ่มีอะไรบนนี้บ้านรักไทยละสามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ละขอมีหน่อยความเพียรปลดปล่อยไปบ้างเถิดนา เฮ้ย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  ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อย
ไปกันในจังหวะลำวงก็แล้วกันนะ เอาขอเสียงแม่ครัวหน่อยเลย แม่ครัวคนดีวันนี้นะไม่แกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม ที่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอไปกิน สักถ้วยได้กินข้าวสวยลองสักจานคง เราชาวดินมันจนรักคงบนเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามบาดใจอยากไปค่อยคว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า รักเธอจนเธอค่ำคืนและจะนอนละเมอ ค่ำคืนจะนอนละเมอเพ้อละเมอกันหนึ่งกินหนึ่งนางเพ้อละเมอกันหนึ่งกินหนึ่งนาง โบราณตำนานเป็นมาเราตั้งแต่ว่าอยู่ความว่าไงดวงนามีทางกับมาเลี้ยงกันอยู่ไปช่วยกันไว้นาถ้ามองชา เดือนดาว ฉันคงได้หนาวเมื่อคราวฟ้าโอดเธอที่โม อยากได้ตัวน้องน้ำมาประคองก็เกิดเงินแสนเงินหมื่นที่บ่ได้แต่ตา มอง
และสายนะครับขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้
พ่อหิวไหมอ่ะพ่อหิวไหมเอาก๋วยเตี๋ยวไหม
ดูรูปสวยรวยทรัพย์นับดาวเลิก บุญประเสริฐแสงสุขทุกแห่งหน
ถ่ายบรรยากาศแล้วกันนะ
อีกยศศักดิ์หลักฐานชาญสกล บุญเป็นผลส่งให้ไร้ราคี ถึงยามเจ็บป่วยบุญช่วยคลายให้หายโรค
น้องพอดีหิวข้าวนะคะทานก๋วยเตี๋ยวก่อน
ยามทุกโศกบุญช่วยโบกให้สุขี ยามกังวลบุญช่วยดลเห็นชั่วดี บุญคอยชี้ทางออกบอกทางตันมาแม่ มาแล้วหรือแม่ผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลมาบูชาพระไตรหนึ่งไตรหนึ่งกอง100ขอบคุณ เมื่อจิตมัวพัวพันกันธรรมะ บุญชำระจิตเด่นเห็นสวรรค์ ยามใกล้ตายหายวับดับชีวัน มีบุญนั้นติดตามจิตวิญญาณ บุญจึงเป็นเช่นสะพานยวดยานให้ ช่วยส่งไปข้ามวัฏฏะอันสงสาร สู่ดินแดนแสนสุขสันต์อันสำราญ
สวัสดีค่ะ
ถึงนิพพานก็จึงเกิดเกิดใช้บุญ
สวัสดีค่ะพี่นุ
โบราณท่านว่าไว้
เมื่อยกันไหมคะเหนื่อยกันไหมคะ
เวลาเรามั่งมีอย่าไปตระหนี่เหนียวหนัก
เหนื่อยกันไหม
เพราะเราชีพดับเราก็เอาไปไม่ได้ ต้องหมั่นต่อบุญเติมเสริมบุญใหม่
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เมื่อชีพดับไป
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
จะได้ไปสู่ที่ร่มเย็น
อิ่มบุญอิ่มบุญ ไม่เหนื่อยนะคะ
มาแล้วมีคุณพี่คุณ
น่ารักมาก
น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกลก็ดีนะครับในเขตอำเภอ
กล้องสู้ๆนะคะ
ต่างกรุงเทพเทพารักษ์เทพสถิตบำเหน็จนรงค์ นะครับมาจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี วัดร่วมใจธรรมประจำปี
ลมเย็นดีเนาะ
2567 ในครั้งนี้
เย็นสบายเลย
ถือว่าเราได้บุญใหญ่กำไรชีวิตนะครับ เรามีเวลานะครับประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆนะครับที่ มีเวลาที่จะร่วมบุญร่วมกุศลมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันตามกำลังศรัทธา ก่อนเจ๊เขาเรียกยายดอน <laughs> โอ้คือเป็นหน่อยยายดอนเจ๊จินดานะครับสายจากกุศแก้ว 5,800 บาทนะครับสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกุศลด้วย
แล้วค่ะ
บุญวันนี้เป็นมิตรไม่ทุกถอน
อิ่มแล้ว อิ่มบุญอิ่มแล้วค่ะ
บุญวันนี้ทำไว้ได้แน่นอนโปรดสร้างวัดจรัสสี ได้ช่วยชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองดี สมยามีสาธุชนคนชมเชย บุญวันนี้ที่ทำนำชีวิต
แม่หิวข้าวไหมค่ะไม่หิวแล้วค่ะ
บุญวันนี้เป็นมิตรไม่ทุกถอน
อิ่มแล้ว อิ่มบุญอิ่มแล้วค่ะ
บุญวันนี้ทำไว้ได้แน่นอนทำไม่อำนวย บุญจะช่วยอย่างไรเมื่อเราไม่ทำอันบุญกรรมทำไว้ในโลกนี้
ช้อนแม่น้องนัทนะ
ผลย่อมมีเกิดเป็นจนอวสาน เป็นที่พึ่งในโลกหน้าสุขาบาล เมื่อวิญญาณย่อยยับกับพึ่งบุญนะครับตรงนี้เรียนเชิญนะครับพี่น้องสาธุชนคนดีพี่น้องญาติธรรมเดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกลก็ดีนะครับมาถึงวัด
อันนี้ยอดได้ นี่ยอดได้
ร่วมใจธรรมของเรานะครับเรียนเชิญนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพจับจองผ้าไตรกฐินนะครับมีโอกาสมาต่อยอดต้นกฐิน
อันนี้รวมล่าสุดใช่ล่าสุดจ้ะล่านี่กำลังจะใส่เป๋าใส่ถุงแน่ จ้ะเรียบเลย เดี๋ยวจะได้เวลาเขาถาม
ถ่ายได้ไหม
ของกองการของวัด
เราจะได้
หรือว่าเดี๋ยวไว้
ของเรานะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เราไปตอนที่
ตอนที่อันนั้นนับ
ตามกำลังศรัทธาของคณะญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนก็มาร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพร่วมกันเรามาต่อเป็นเดือนเสริมบุญใหม่เกิดชาติหน้าชั้นใดก็ได้ไปสู่เมืองสวรรค์
จะเสร็จอีกที
วันนี้มีหลายวัดตำบลบึงเปือยอำเภอเทพรักษ์ เทพรักษ์กับด่านลงพดเนี่ยเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับเทพรักษ์ก็แยกออกจากอำเภอด่านลมพด
ยายมิ้วมาคุณพัดยายมิ้วมาแม่มันไปหากันเลยน่ะก๋วยเตี๋ยวไก่น่ะ
แต่ก็มีพี่น้องเครือญาติสายญาติเดียวกันทั้งหมด
เหรอนี่ไงอยู่ตรงนี้
นะครับผู้ใหญ่
เอาอยู่ตรง
เอง
บ้านจริงๆ
นี้เหรอ
นี่
ก็อยู่ที่น
เดี๋ยวแม่ไปทักทาย
อยู่ตรงนี้
ปทอยู่บ้านเดียวกับผมนะครับอยู่
แกก่อนดีไหม เนาะ
ที่เทพรักษ์บรรยากาศอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งกำหนดใน วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะครับบัดนี้ได้เวลาที่จะทำการถวายผ้าไตรกฐินผ้ากฐิน พร้อมกันณบัดนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับน้องมาริสาชุติเพชรหรือน้องนัท นะครับได้จุดธูปเทียน ที่พระพุทธรูปหลวงพ่อรวยนะครับเรียนเชิญน้องนัทนะครับ
ใครก่อนคะใครก่อน
ช่างภาพไปถ่ายข้างหน้าได้นะครับตามถ่ายน้องนัทได้นะครับ นะครับที่หลวงพ่อรวยเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือขึ้น ปัจจัยลำดับต่อไปเรียนเชิญ มัคคนายกเลยนะครับเป็นตัวแทนเลย
ไม้อยู่นั่นนะ
มาอยู่ข้างล่างนะครับก็ พร้อมแล้วนะครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักการเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักการเรนะธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะสังฆัง
ตำบลหนองกาบทั้งหลายที่ขอขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพผู้ช่วยเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไม่มีกันไกร ไม่มีอยู่ที่พี่นิด
ภูมิ ราคาสมบุรีเพื่อต้อยนะครับ
พี่หนิงมีไหม ไม่ได้มาเดี๋ยวแม่ไม่ได้มาแต่
กรรมการทุกคนนะครับให้คุณนะ ช่วยกันยก
แม่นั่งนี่ดีกว่าแม่
ของเพื่อน ครับ
พ่อ
นะครับที่พระบูชาขอ
ไม่มีดอกนายกธงขาวมีแต่จะยกธงเหลือง
นะครับ ปัจจัยของ เรียนคณะท่านนะครับทุกท่านได้เชิญประจำอยู่ได้นะครับขึ้นมาเพื่อรับปัจจัยนะครับจะได้
นี่เอาเต็มเต็ม ทุกคนดูเพจกูนะคะเดี๋ยวพัชจะลงไลฟ์ของพัชแล้ว
รวมทั้งหมดนะครับแต่ละสายนะครับที่ได้นำมานะครับรวมปัจจัยทั้งหมดที่ได้แจ้งให้พี่น้องญาติมิตรพี่น้องญาติธรรมพี่น้องสาธุชนคนดีทุกท่านเชิญเลยนะครับที่เต็นท์รับรองอาหารด้านล่างนะครับเรียนเชิญรับประทาน
จะเอากล้องไปถ่ายรูปแทน อายาย
อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ
เย่ ได้แล้ว อันนี้ไม่เลียว
เฮ้ยได้แล้ว
ไม้เรียว
เอาไว้ทำอะไรคะ
เดี๋ยวฟาดให้หมดใครดื้อ
น้องนัทมาที่นี่ก็ได้มาขอสักเพลง
นักเรียนเหรอ
ไหนๆมาแล้วนะครับวันนี้นะครับแฟนเพจนะครับ FC ของน้องนัทในพันคำสอนนี่จะได้ฟังเสียงสดๆนะครับจากน้องนัทของเรานะครับในครั้งนี้นี่มายืนตรงนี้เลยตรงเขานัดเลยนะครับ
ทุกคน ไม้เรียวยาวด้วย ม้วนให้น้องนัด
ไม้เรียว
ไม้เรียว
เป็นคุณครูแล้วต้องมีไม้เรียว
อันนี้ถือเต็มๆเลยค่ะ
รับแต่ละสาย แต่ละสายนะครับสายของเจ๊ต้อยสายของน้องนัทคุณพี่มานะน้องครอบครัวสายของตลาดไทยต่างๆเลยครับ
จะหนูฝากก่อน
อันนี้
จับใจ สวรรค์ คงส่งลงมา ให้เธอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า เห็นแสงจันทางสบตายิ้มทางไว้วัน ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรรุ่งคัน คงมี สักวัน จะมานมาต้องมองตา
กิจการบ้านพระก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
เราก็จะกลับเหมือนกัน ปลอดภัยค่ะ
นะครับให้บูชาดีๆนะครับในพิธี นะครับพระราชทานคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธี
คุณแม่คะ
ทอดกฐินสามัคคีในปีพุทธศักราช 2567 ในปี
เจอกันใหม่นะ
ฮะเจออุบลเหรอ หลังเที่ยงคืนเนี่ย
เชิญนะครับเชิญนะครับพี่น้องที่มานะครับรับประทานอาหารนะครับเชิญ
ชวนไปยังไกลอ่ะ
ไม่ไกลไม่ชวน
นะครับที่รับรองอาหารข้างล่างเลย
อันนู้นไม่ไกลเหรอ
ซึ่งทางคณะพ่อครัวแม่
คะ
อันนู้นก็ไกลอ๋อหมายถึงว่าชวนกลับบ้าน
ครัวคณะ กรรมการวัดนะครับก็เตรียมจะเตรียมอาหาร
ไปถ้าชวนปีหน้าเจอกันใหม่ เจองานเจอที่กฐินที่ถ้าไปอุบลจริงๆก็ไกลกว่านี้เยอะ
นะครับไว้ให้ทุกท่านได้ทานกันแต่ว่าส่วนแบบบุฟเฟ่ ท่านใดที่จะทานจะดื่มนะครับเรียนเชิญเลยนะครับตักลาบนะครับหรือตักมานั่งกินเป็นโต๊ะ
ใช่
ที่ทางคณะกรรมการวัดได้จัดไว้ให้เรียนเชิญทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับถึงพี่น้อง บ้านใหม่ชัยพจน์ของเราและพี่น้องตำบลต้นเคียงนะครับพี่น้องจากบ้านใกล้บ้านไกลก็ดีนะครับในวันอาทิตย์หน้านะครับวันที่
ไม่เป็นไรค่ะ
10 พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้ทางวัดสำนักตะคอวัดประจำอำเภอเทพารักษ์นะครับท่านพระครูสุวรรณสราธิคุณเจ้าคณะอำเภอ
คนของหนูอยู่ฝั่งไหนบ้างเนี่ย
ฝั่งนี้แหละ
เทพารักษ์ได้บอกบุญนะครับถึงพี่น้องทุกท่านทุก ที่จะไปร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี
ป่าแล้วหนูก็จะลาเหมือนกันแหละ
ของวัดธรรมเคราะห์นะครับเรียนเชิญนะครับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะทำโรงทานอาหารที่นะครับไปร่วมนะครับเรียนเชิญได้นะครับเดี๋ยวจะไปเป็นเจ้าภาพ
แล้วเดี๋ยวแจ้งยอดกฐินอีกทีนึงเนาะ ใช่ เดี๋ยวต้องจบไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องโอน
นะครับในเพจ นะครับของพระครูสุวรรณสภานุคุณหรือจะ
เงินบุญอันนี้อีก อนุโมทนากับทุกท่านนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวยอดเดี๋ยวหนูจะแจ้งหน้าช่องทางของหนูอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศจริงๆที่ทุกคนได้มาเห็นนะคะว่าเราได้มาร่วมถวายกันจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนที่
เป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีหนึ่งไตหนึ่งกอง 999 บาท นะครับที่วัดธรรมเคราะห์ ซึ่งเป็นวัดที่วัดน้อยนะครับกับบ้านใหม่ชัยพฤกษ์เนี่ย วัดใหญ่ของเราเนี่ย
เชื่อใจหนูแล้วก็รักแล้วก็เมตตาหนูนะคะที่ร่วมกันถวายปัจจัยมาได้ร่วมกัน
ส่วนมากก็มีแต่คนเกิดกันโดยเฉพาะเป็นสำนักเคราะห์นะครับได้มาอยู่กันนะครับมีแต่พี่แต่น้องมีแต่ญาติมิตรนะครับเป็นผู้เอครับมาบ่อยนะครับมาเป็นพิธีกร
สร้างวัดนะคะคือจะมากจะน้อยเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะคะแต่ว่าหนูแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า
นะครับงานศพงาน
ทุกบาทที่ทุกสตางค์ที่ทุกคนได้หามาด้วยความยากลำบากไปทำงานไปหาเงินมาแล้วเอามา
ชมพู นะครับงานพิธีต่างๆงานบวชนะครับก็มาเป็นประจำ
ทำบุญกันเนี่ยหนูอยากให้ทุกคนที่ได้เห็นว่ามันเกิดประโยชน์จริงๆเนาะแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างวัดจริงๆสร้างศาลาหลังนี้จริงๆนะคะแล้วก็รวมไปถึง
นะครับเป็นพี่น้องกับท่านผู้ใหญ่สุชาตินี่แหละครับ นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางอำเภอเทพารักษ์นะครับเป็นพิธีกร ของอำเภอเทพารักษ์นะครับหลายท่านคนที่ไปเขตอำเภอเทพารักษ์
พระประธานด้วยเนาะอย่างปีที่แล้วเราก็ได้ไม่ใช่ปีที่แล้วสิต้นปีนี้ที่ผ่านมาเมษาที่ผ่านมาเนาะก็เป็นพระประธานที่ทุกคนก็มากราบไหว้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆว่า
เห็นผมเกือบทุกงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรของอำเภอ นะครับงานมงคลต่างๆงานที่ไหนนะครับก็จะเห็นนะครับอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ
เรามาสร้างกับวัดที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะคะ เรามาสร้างเพื่อที่จะอยากให้วัดเติบโตขึ้นหรือพัฒนาขึ้นจริงๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ได้ร่วมทำบุญเนาะแล้วก็ หวังว่าทุกคนก็จะอิ่มอกอิ่มใจไปพร้อมๆกันนะคะบรรยากาศวันสองวันนี้นะคะก็เต็มที่นะคะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่นะคะสาธุนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ